สวัสดีครับทุกๆท่านในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูต้นบอนสีที่ผมจะเตรียมอัพกระถางนะครับ ช่วงหนาวก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วเนาะน่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะฮะ บอนสีก็น่าจะฟื้นตัวได้แล้ว ทีนี้ผมก็จะเอามาให้ทุกท่านได้ดูว่าผมเตรียมต้นไหนไว้บ้างอ่ะมาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นมนเทียนทองนะครับมนเทียนทองถือว่าเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลยนะ นี่ ยังไม่มีปล่อยไปทางอื่นนะครับเพราะว่า <laughs> ผมก็รอเก็บน้องไว้เป็นแม่พันธุ์อยู่เนาะเออ เก็บไว้ประมาณนี้นะครับนี่มนเทียนทอง ต่อไปอันนี้เป็นนางเอกของสวนเลยนะครับมีแต่คนถามหานะก็คือยักษ์วายุภักษ์นะครับก็จะตั้งเป็นแม่พันธุ์ในปีแรกนะฮะสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะถือว่าเป็นแม่พันธุ์นะฮะเป็นแม่พันธุ์ต้นแรกของปีนี้เนาะเพราะว่าแม่พันธุ์ที่ผ่านมาผมก็ได้จัดการเอาหัวน้องไปผ่าแล้วนะครับก็จะรอจำนวนก็ได้แต่ภาวนาว่าให้น้องรีบโตเร็วๆนะ เเพราะว่ามีคนจับจ้องไว้หลายท่านกันเลยทีเดียวต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจน้องๆนะครับ อันนี้ก็มนเทียนทองอีกหนึ่งต้นนะที่จะเตรียมอัพกระถางนะ นี่นะครับดูใบสิพี่น้อง ดูใบนะเป็นบอนสีที่ถือว่าสวยต้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเป็นบอนใบแดงนะฮะสวยมากๆเลยนะครับดูดูดู มนเทียนทองจำชื่อไว้นะครับจำชื่อไว้เลยนะ ถ้ามีแบ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเปิดขายทันทีนะครับ อ่าต่อไปก็สาวนครชัยศรีอีกหนึ่งต้นที่ ตอนนั้นกระแสแรงมากนะฮะแต่ตอนนี้ drop ไปแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ปลูกเพื่อชมความสวยของน้องเนาะไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้ก็เป็นหริพุนชัย ดูเส้นกระดูกพี่น้องหริพุนชัยเป็นบอนสีที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผมชอบที่เส้นกระดูกนี่ ใบน้องจะเป็นใบธรรมดามากแต่แต่จุดเด่นของน้องคือเส้นกระดูกนั่นเอง นี่นะ ต่อไปเราไปดูอีกต้นไหนดีนะที่เราจะเอามาเปลี่ยนกระถางอ๋อต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับก็เป็นหริพุนชัยนะครับหริพุนชัยเนี่ยผมจะเน้นตั้งเยอะพอสมควรเพราะว่าผมชอบ <laughs> ชอบนะผมก็จะเอามาตั้งเป็นต้นแม่ด้วยแล้วก็เอามาปลูกชมเองด้วยเนาะเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องเอามาขยายพันธุ์เสมอไปนะการที่ผมเอาออกมา ไปขยายพันธุ์อะไรนะขยับกระถางเยอะๆก็ บางต้นก็เอามาปลูกเพื่อชมบางต้นก็เอามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะ โอเคประมาณนี้นะครับ และอีกหนึ่งต้นก็คือหริพุนชัยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อย่างที่บอกเนาะ บอนที่เราชอบเนาะเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละ นะครับอ่ะอันนี้มาดูหริพุนชัยตอนโตนะครับใบน้องก็จะประมาณนี้ เนี่ยใบน้องท่านใดสนใจผมมีจำนวนนะก็สามารถทักที่ไลน์มาได้เลยนะครับสแกนที่ คิว อาร์ Code มาได้เลยผมมีแบ่งอยู่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีต้นสองต้นนี่แหละหริพุนชัยนะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ มีประมาณเท่านี้เนาะ เห็นแล้วฮะ ช่วงเวลาของบอนสีจะกลับมาอีกแล้วนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ